โอเค วันนี้ก็จะมาสอนแบบ เล่นเกมใน Joiplay ยังไงใช่ไหมฮะ ก็ก่อนอื่น แตกไฟล์อะไรพวกเนี้ยก็เข้า Play Store ก่อน ไปโหลดแอปตัวหนึ่งมาฮะ พิมพ์ว่า Z แล้วก็ ZIP ใช่ไหม น่าจะมี หรือพิมพ์ตามภาษาเนี่ย ZAR Z อะไรสักอย่างนี่เลยฮะ ก็ดาวน์โหลดมา มันให้อัปเดตแต่ว่าช่างมันฮะ จริงๆก็อัปเดตได้ ก็โหลดมาแล้วทีนี้ จะทำไงต่อก็คือ เดี๋ยวผมทิ้งดิสไว้นะฮะ ก็คือเข้ามาแปลไทยเกมเฮนน่ะ ก็ยืนยันตัวตนอะไรให้เรียบร้อยมาหาห้องที่ชื่อว่าเนี่ยปัญหาของมักเกิล มาห้องนี้นะฮะ แล้วเลื่อนแบบเลื่อนขึ้นมาให้บนสุดๆอะ แล้วตรงเนี้ยเห็นไหมฮะ จะมีพวกนี้อยู่ ดาวน์โหลด ตัว Joiplay อันเนี้ย 1.2.0.410 โหลดตัวนี้มาก่อนนะฮะ เมื่อดาวน์โหลดมาก็ให้ติดตั้งก่อน เดี๋ยว เข้าแอป Z แอป 10 ก็จะมาหาคำว่าดาวน์โหลดเนี่ย ก็มันจะเป็นตัวนี้นะฮะ แล้วก็กด install ตรงเนี้ย กดติดตั้งไป แล้วทีนี้เราต้องติดตั้งตัวนี้ก่อนนะ ย้ำเลยฮะ ก็โหลดอีก 4 ตัวใช่ไหม โหลดทั้งหมดอ่ะ 4 ตัว พอโหลดมาแล้วก็ติดตั้งตามนะฮะพวกเนี้ย ติดตั้งทั้งหมดเลยนะ มันจะให้ติดตั้งอ่ะ นี่แหละโหลดมาทั้ง 4 ตัว แล้วก็ติดตั้งให้หมดเลยนะฮะ จะได้ไม่มีปัญหาเนาะ แล้วก็ พอโหลดเกมของผมมาแล้วใช่ไหม มันจะอยู่ในหน้าดาวน์โหลดนี่แหละ เนี่ยถ้าเข้ามา มันจะอยู่คำว่าดาวน์โหลด ใช่ เพื่อนๆก็น่าจะรู้จักอยู่ แล้วก็หาชื่อเกมฮะ ของผมมันจะเป็นชื่ออย่างเงี้ย RAR ใช่ปะครับ ที่ดาวน์โหลดมามันจะอยู่ตรงนี้แน่นอน กด จิ้มไปหนึ่งที กดจิ้มนะฮะ แล้วก็กดคำว่าเนี่ย extract here กดปุ๊บ มันก็จะแตกไฟล์ เนี่ยนะฮะ ถ้านี้ก็คือแบบการแตกไฟล์แล้วนะ ง่ายสุดๆ เนี่ย มันก็จะได้ไฟล์ตัวนี้มาเนาะ กดออกไปเลย กดปุ่มกลับไม่กลับฮะ <laughs> คอมมุมกากหน่อย ก็ พวกนี้ไม่ต้องไปสนใจอะไรนะ เข้าตัวคำว่าเนี่ย Joiplay กดจิ้มเข้าไป เครื่องผมมันช้าหน่อยนะ อันนี้คือแบบ Android 9 เลยอะ ตัวจำลองนี่คือแบบ กากกว่าโทรศัพท์ใครหลายๆคนอะ เห็นตัวบวกไหมฮะ แล้วก็กดคำว่า add game ตรงเนี้ย คือถ้าแอปจำลองผมมันใช้ได้ทุกเครื่องทุกคนต้องใช้ได้เลยนะ นี่มันกากสุดแล้ว ก็ มันจะเป็นหน้านี้แน่นอนอะหาคำว่าดาวน์โหลด แล้วก็เนี่ยมันจะเป็นรูปเกมใช่ปะ เนี่ยรูปจอยเกม มันจะเป็นชื่ออย่างเงี้ยแหละชื่อเกมอะ กดเข้าไป แล้วหาตัวที่มันจะเป็นคำว่า exe ฮะ ไม่เอาพวก 32 หรือว่ามันจะมีขีดคำว่าขีด en อะไรเงี้ย ก็คือไม่ต้องเอาแค่ตัวที่มันไม่มีขีดหรือไม่มีอะไรนะฮะ เป็น .exe ตรงเนี้ย เพียวๆ เป็นชื่อแล้วก็ .exe เพียวๆเลยไม่ต้องมีขีดอะไร กดเข้ามา ถ้าเป็นโทรศัพท์ก็แค่จิ้มทีนึง แล้วก็จะตัวนี้คำว่า choice เลือก แล้วก็พวกนี้ไม่ต้องไปตั้งอะไรนะฮะ เดี๋ยวมันเพี้ยน กดเลือกไปเลยฮะ เนี่ยก็ได้มาแล้ว เท่านี้เองนะฮะ ที่เล่นๆ เห็นไหม ก็ตรงเนี้ยก็ต้องรอฮะ ส่วนถ้ามันจะมี error อะไรก็เข้ามาดูในเนี่ย ปัญหา ทำลงเกมยังไง ทำนั่นทำนี่ยังไงอ่ะ ติดคำว่าอะไร error ตามรูป พวกเนี้ย ก็ว่างดูเล่นก็ได้ แต่ว่าส่วนมากมันจะไม่เจอแล้วฮะผม น้อยเนี่ยที่จะเจอ กับที่ว่าโหลดไฟล์เกมไม่ครบ นี่ไง มันเข้ามาแล้วเนาะ นี่ ก็จะมีปุ่มพวกเนี้ย ถ้าออกเกมก็กดออกหรือกดตรงนี้ก็ได้นะ นี่ โอเค การตั้งค่าภาษาไทย อะไรพวกเนี้ยกดเริ่ม เห็นไหมฮะ ได้หมดเลย หรือปุ่มตัว A ก็เห็นวงๆนี่ไหม อ่ะ นี่ อันนี้ปรับแบบขนาด อะไรอะ ขนาดระยะห่าง ผมไปปรับลองเล่นด้วย ดูผมจะปรับสุดเห็นไหม มันจะเป็นแบบใหญ่ขึ้น เนี่ย ว่าก็ ถ้าเกมผมกดเข้าเมนูนะ กดการตั้งค่า แล้วก็มากด ระยะขนาด ใช่ ปรับลง ถ้ามัน โอเค ถ้าอักษรแปลกๆก็ใช้อันนี้ก็ได้เนี่ย ฟอนต์เดจาวู หรือจะชอบ default ก็ได้ฮะ เห็นไหม นี่ฮะ ก็เล่นในมือถือได้ ปกติฮะ เกมแนวเนี้ย ก็โอเค มันก็หมดเท่านี้แล้วฮะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปด้วยนะ ก็ การเล่นเกมใน Joiplay ก็มีเท่านี้ครับ ก็ไม่อยากอะไรเข้ามาปุ๊บในแอปเนี้ยดาวน์โหลด เห็นอะไรอย่างนี้ก็กดจิ้มตรงเนี้ยทวนแล้วกดแตกไฟล์ แล้วก็เข้าแอป Joiplay สรุปให้สั้นๆเนี่ยกด add กดเลือกหาดาวน์โหลด ปุ่มเนี้ย exe เท่านี้แหละครับก็เสร็จสิ้นแล้ว ง่ายๆครับ